ลองชิมดูครับ อันนี้คือบะเต็งสูตรโบราณ
ได้ครับ บาเต็ง ใช่ครับ สูตรของป๊าป๊าไม่มีมัน
ไม่มีมัน อืม
จะนุ่มพอดีครับ
ไม่มีมัน
หอม แล้วรสชาติก็กลางๆ
หอม
ไม่รสโดดเกินไป
นุ่ม
ครับ ครับผม นี่ดูเม็ดข้าวครับ จะเป็นเม็ดสวยเลย แล้วไม่แข็ง แต่พอเคี้ยวเข้าไปเดี๋ยวพี่โค้ดลองชิมดู จะนุ่มครับ เหมือนข้าวหอมมะลิเลยครับ เพราะว่ามันคือข้าวหอมมะลิ แต่ texture คือข้าวเสาไห้ ข้าวนุ่ม แต่เป็นเม็ด เพราะปกติข้าวหอมมะลิเนี่ยข้อเสียเขาคือจะนิ่มเกินไปและเม็ดหัก อันนี้ก็คือแนะนำเป็นหมูสับหมูกรอบไส้ทอดกระเทียมพริกไทยครับ จะเด่นในเรื่องกระเทียมแห้งๆใช่
ก็คืออันนี้คั่วพริกเกลือ
แต่อันนี้เป็นทอดกระเทียมพริกไทย
อันนี้
อร่อยคนละเฉดเลยครับ คนละสอง
อืม
texture เราเพิ่มให้ลูกค้าเลยครับ
นี่คือสิ่งที่เฮียบอกผมว่าห้ามพลาด
ถูกครับ อันนี้มาที่นี่ยังไงก็ต้องแนะนำเลยครับ
วันนี้มาตามมาขอพาทุกท่านมาชมและชิมเมนูพิเศษ เมนูเพิ่มมากขึ้นของร้านเฮียเล็กเกาเหลาหมูสามอย่าง เมนูอะไรเพิ่มขึ้นอย่างไร ขอเชิญทุกท่านมาตามมาครับ
สวัสดีครับพี่โค้ช
สวัสดีครับเฮียเล็ก
นะเจอกันอีกแล้ว เออ
วันนี้ อี พี สอง ภาคสองร้านเฮียเล็กเกาเหลาหมูสามอย่าง
ครับ ถูก แต่ครั้งนี้ไม่ได้มาแบบเดิม
เป็นไงอ่ะ
เพิ่มเมนูขึ้นมาอีกครับ
คืออะไรบ้าง
สี่อย่าง อย่างแรกครับ
อ่า
หมูสับหมูกรอบไส้คั่วพริกเกลือ เราจะใส่พริกไทยให้ลูกค้า เพราะว่าเพิ่มความหอมและความเผ็ด ส่วนอย่างที่สองเป็นหมูตุ๋นครับ
อ่า
original เนื้อจะมีไม่มีมันเลย และจะหอมครับผมส่วนอย่างที่สามก็คือหมูสับหมูกรอบไส้เหมือนกันครับพี่โค้ชแต่ว่าเปลี่ยนเป็นสำหรับคนไม่ทานเผ็ด
ครับ อ่า อ่า
ใส่กระเทียมพริกไทยแทน
อืมพริก
รสชาติก็จะรสจัดขึ้นก็คือเอาหมูสับตัวนี้ครับ ที่กินกับเกาเหลา
ครับ
ไปเคลือบกับซีอิ๊วหวานแล้วชุบแป้งบางๆ แล้วทอดสามเที่ยวเพื่อืให้เพิ่มความกรอบและความหอมครับ
อ ม
แล้วก็จะรสก็จะจัดขึ้นเล็กนึงเพื่อกินกับข้าว
อืม อืม
แล้วตัวนี้ก็ถ้าลูกค้าทานข้าวเปล่าก็ไม่ต้องสั่งข้าวเปล่า สั่งเป็นหมูตุ๋น original บะเต็ง และบะเต็งทางร้านเนี่ยก็คือจะไม่ได้ออกหวานครับออกรสกลางๆ
ครับ
เค็มไม่มากหวานไม่มาก และสังเกตเนื้อเนี่ยจะไม่มีมัน
เพราะอะไรเฮีย
จะคัดเนื้ออย่างดีครับ เราไปตุ๋นเพื่อให้นุ่ม แต่บะเต็งที่อื่นเขาก็อร่อย แต่เขาอาจจะมีมันและเป็นน้ำหวาน
อ่า อ่า
แล้วแต่ชอบใครชอบมัน คนละสไตล์
ของเราไม่มีมันแต่แต่นุ่ม
ไม่มีมันครับแต่หอมนุ่มครับ
หอมนุ่มอืม
ถูกครับอ่าขออนุญาตพี่โค้ช
อย่างนี้ก็เหมือนบะเต็งแบบสูตรฮ่องกง
ใช่ครับ คล้ายๆกัน
ที่ที่จะไม่ใช่หวานนำ
ถูกครับ
เป็นความหอมของการตุ๋น
ใช่ ถูกต้อง
นี่
และข้าวหอมมะลิอย่างดี แต่ว่า texture เหมือนเสาไห้ ข้าวจะเป็นเม็ดไม่แตก
อ่า
และราดน้ำไปจะเหมือนข้าวต้ม ข้าวที่นี่โหดอยู่แล้วครับ
โอ้ ลองชิมดูครับอันนี้คือบะเต็งสูตรโบราณ
ได้ครับ บาเต็ง ใช่ครับ สูตรของป้าป๊าไม่มีมัน
ไม่มีมัน อืม
จะนุ่มพอดีครับ
ไม่มีมัน
หอม แล้วรสชาติก็กลางๆ
หอม
ไม่รสโดดเกินไปครับ
นุ่ม
ครับผม
แล้วจานนี้เมนูเท่าไหร่เฮีย
เก้าสิบเก้า บาทครับอ่าฮะ
เก้าสิบเก้าบาท
นี่ดูเม็ดข้าวครับ จะเป็นเม็ดสวยเลย แล้วไม่แข็ง แต่พอเคี้ยวเข้าไปเดี๋ยวพี่โค้ดลองชิมดู จะนุ่มครับ เหมือนข้าวหอมมะลิเลยครับ เพราะว่ามันคือข้าวหอมมะลิ แต่ texture คือข้าวเสาไห้ ข้าวนุ่ม
อืม
แต่เป็นเม็ด เพราะปกติข้าวหอมมะลิเนี่ยข้อเสียเขาคือจะนิ่มเกินไปและเม็ดหัก แต่ผมนี่ใช้ข้าวอย่างดีมากสุดเลย เกรดพรีเมียมเลย
อืม
อืม แล้วถ้าเกิดลูกค้าบางท่านจะตัดเลี่ยนก็มีซีอิ๊วหวานให้จิ้ม
ต้องลอง
อ่า ลองดูครับผม
ถ้าถ้าเฮียเล็กแนะนำปุ๊บ
ต้องลองครับ ต้องลองซีอิ๊วนี่หวานไม่หวานมาก
ราดเลย
ราดได้เลยครับ แต่ไม่ต้องใส่เยอะครับพี่โค้ดเนี่ยราดได้เลยครับ อารมณ์ก็จะประมาณเหมือนข้าวมันไก่อะครับ แต่ซีอิ๊วอร่อย
อืม
ดีไหมฮะ อืม
ดี
อร่อยครับผม
ไม่ใส่ว่าหอมแล้วใส่หอมกว่าเดิม
หอมยิ่งกว่า ใช่
อืม
แต่ถ้าเราไม่ทานรสจัดเราก็ไม่ต้องใส่ แต่แนะนำให้ลูกค้าใส่ทุกคนลูกค้าชอบหมดครับซีอิ๊ว
แล้ว แล้วพอทานคู่กับกระเทียมกับพริกไทยของร้านเฮียเล็ก
ยิ่งเข้าใช่ เมื่อกี้เล็กลืมบอกไปเราก็ใส่กระเทียมทางร้านด้วย แล้วก็ใส่พริกไทยที่ให้เฮียโค้ดเมื่อกี้
อืม
ทำให้กลายเป็นข้าวกระเทียมพริกไทยราดด้วยหมูตุ๋นบาเต็งสูตรปะป๊า แล้วกลับบ้านไปก็ไม่เซ็งแล้วก็ไม่เสียด้วย เพราะว่าหมูเราทำสุกแล้วแล้วเนื้อหมูอย่างดี
อืม
สองทุ่มก็ยังไม่เสียครับ แล้วถ้าเกิดอยากทานร้อนเข้าเวฟ สิบห้า วินาทีทานได้เลย เหมือนใหม่ที่ร้านเลยครับ สามเมนูนี้แนะนำกลับบ้านรับรองไม่ผิดหวังครับ
อืม แก้วนี้คือ
เหมือนเดิม ข้างล่างแก๊กฮวย ข้างบนใบเตย ใช้สูตรเดิมขึ้นขึ้นลงลง ไม่ต้องหมุน
ถ้า ถ้าลงได้หนึ่งรส
จิ้มจิ้มล่างอร่อย จิ้มบนหอม
ข้างล่างข้างล่างใบเตย
ข้างบนแก๊กฮวย
ข้างบนแก้ควย
ความหอมของใบเตย ความหวานของแก๊กฮวย
อืม
ไม่จำเป็นต้องผสม เหมือนเดิม ลงอร่อยขึ้นหอม สุดยอดขึ้นขึ้นลงลง
นี่คือ
หมูตุ๋นตัวนี้แหละครับ แต่เป็น original เช่นลูกค้ามาใช่ไหมครับ สองท่าน สั่งตัวนี้ แล้วก็สั่งเกาเหลาทางร้านเล็ก original เหมือนเดิม
ครับ
ข้าวเปล่าสองถ้วยจบเลย ราคาก็ สองร้อย บาทครับ ทุกจาน ส่วนข้าวนี่ก็เป็นราคา เก้าสิบเก้า บาทครับ เริ่มต้น
อันนี้หมูตุ๋น original
ใช่ ก็คือตัวนี้แหละครับ แต่ไม่ต้องราดข้าวครับผม สังเกตจะไม่มีมันเลย จะเป็นเนื้อก้อนๆ จะนุ่ม
อืม
ไม่แข็งเลยอะและจริงๆแล้วถ้าพี่โค้ดปรุงน้ำจิ้มก็ทานได้นะครับ พริกน้ำส้ม น้ำตาลนิดนึง น้ำปลานิดนึง พริกป่นนิดนึง อ่า พี่โค้ดปรุงแบบคราวที่แล้ว อี พี หนึ่งที่กินเกาเหลาอะ
ครับที่พี่สันเชฟทางร้านแนะนำ
ใช่ครับผม
ก็คือพริกน้ำส้มของทางร้านเนี่ยเป็นพริกที่เป็นสูตร
ใช่ฮะ ใช้น้ำมะนาว
สูตรมะนาวสด
ใช้สามพริก พริกกะเหรี่ยงเพื่อความเผ็ด อันนี้เลียนแบบได้เลยครับ พริกที่สองคือพริกจินดา เพื่อเพิ่มความสีเขียวกับแดง ส่วนอันที่สามคือพริกขี้หนูสวนเพิ่มความหอม
ครับ
แล้วก็ใช้น้ำมะนาวครับ แล้วก็ใส่พริกป่น แล้วจิ้ม เดี๋ยวเฮียโค้ดก็ตัดเลี่ยน
ใส่พริกป่น
ใช่ ใส่เลยครับ อร่อย
แล้วก็เติมน้ำปลาไหม
ได้ครับ น้ำปลาหน่อยนึง น้ำตาลหน่อยนึง ถ้าเราชอบเค็มก็ใส่น้ำปลาเยอะหน่อย ถ้าเราชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะหน่อย
อืม
แต่ว่าโทนหลักเนี่ย เอาพริกน้ำส้มเป็นโทนหลัก ครับถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่
แล้วก็
คนเลย
คนเลย
ครับคนให้เข้ากัน มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งคล้ายๆกินหมูปิ้ง ดีไหม อีกรสชาติหนึ่งก็อีก texture หนึ่ง
หอมมะนาวเผ็ดพริกน้ำส้มเผ็ดพริกป่น
อืม ครับ ครับ
ร้อนแล้วก็กลมกล่อม
อืม
สูตรนี้เชฟสันแนะนำมาใช้ได้
ดีอืม
แล้วเมนูนี้คือ
ตัวต่อไปก็หมูสับหมูกรอบไส้คั่วพริกเกลือครับถ้าเราชอบเผ็ดก็กินพริกตรงนั้นไปเลยก็ได้เพราะว่าจะหั่นเป็นพริกขี้หนูเป็นแว่นๆอยู่แล้ว
อืม อืม
ถ้าคนชอบเผ็ดนะถ้าคนไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องกินพริกและรสชาติจะออกแบบรสชาติเผ็ดแบบคนจีนนะ
หมูกรอบ
หมูสับหมูกรอบไส้คั่วพริกเกลือ
อ่าผมจะชิม
เพราะว่าไส้ที่ร้าน the best อยู่แล้วครับอืม
ผมจะชิมหมูกรอบก่อน
อ่าลองดูครับผม
ต้นตำรับของชื่อร้านเฮียเล็กเกาเหลาหมูสามอย่างหมูกรอบคือ
หมูสามอย่าง ครับผม
the best
ถูก พอดีรสจัดขึ้นจากตอนแรก อี พี แรกก็คือหมูกรอบจิ้มซีอิ๊วหวานอันนั้น original ทอดมาแล้วก็เค็มหวานน้อยๆแต่อันนี้คือเพิ่มความรสจัดเข้าไปเพื่อกินกับข้าวเอาซีอิ๊วตัวนี้ไปเคลือบ
กรอบ นุ่ม
นะ
แล้วก็มีความเผ็ดร้อนของ
อันนี้จะไม่หายกรอบด้วยเพราะว่าไปชุบแป้งบางๆที่ไปคลุกแล้วก็ทอดสามเที่ยว
อร่อยอันนี้อร่อย แล้วจานนี้คือ
อันนี้ก็คือแนะนำเป็นหมูสับหมูกรอบไส้ทอดกระเทียมพริกไทยครับจะเด่นในเรื่องกระเทียมแห้งๆใช่แต่อันนี้เป็นทอดกระเทียมพริกไทยอร่อยคนละเฉดเลยครับคนละสอง
ก็คืออันนี้คั่วพริกเกลือ อันนี้ อืม
texture เราเพิ่มให้ลูกค้าเลยครับ
นี่คือสิ่งที่เฮียบอกผมว่าห้ามพลาด
ถูกครับอันนี้มาที่นี่ยังไงก็ต้องแนะนำเลยครับ
อืมนี่คือมาแล้วครับ
ใช่
คั่วกระเทียมพริกไทยทอดกระเทียมพริกไทย
หมูสับหมูกรอบไส้ทอดกระเทียมพริกไทย
อ่าที่เห็นอันนี้คือหมูกรอบ
ไส้หมูไส้หมูกรอบ
นี่นี่นี่คือหมูกรอบนี่คือไส้
อ่า จ้ะ
ผมชิมหมูกรอบก่อน
จ้ะ
ทีเด็ดทางร้านเฮียเล็กเกาเหลาหมูสามอย่าง
ครับผม โอ้โหเคี้ยวดังปอกแป๊กเลย
อืม
อืม
มันกรอบนะไม่ใช่แข็ง
อ่าฮะ
นุ่มกรอบ
ขอบคุณครับ
หอม
อืม
หอมกระเทียม
อ่า
หอมพริกไทยอันนี้คือ ตือหุ่งหรือไส้อ่อนทอดกระเทียมพริกไทย
ครับผม ปกติก็อร่อยอยู่แล้วตอนต้มแต่มาทำทอดยิ่งอีก
อื
texture หนึ่ง
ม
กรอบหอมไม่คาว
จริง
แล้วรสชาติพอดี
จริงเลยเฮีย
ไม่แล้วก็ไม่เหนียว
อืม
เพราะเราตุ๋นมาเรียบร้อยแล้ว
ถ้าฟังเฮียเล็กพูดอาจจะไม่เชื่อแต่พอได้กินตามเนี่ยมันจริงทุกคำพูดเลย
<laughs> มาลองได้อะ ไม่อร่อยตังคืนครับจบแล้วก็ให้ค่าเสียเวลาค่ารถกลับบ้านด้วยครับอ่า ตามนั้นเลย
อร่อยจริง
ครับผม
และนี่ก็คือช่อ
หมูสับเหมือนเดิมแต่ว่า
เหมือนกัน
texture ก็คือเพิ่มพริกไทย
เพิ่มเผ็ดร้อนพริกไทยมากขึ้น
ใช่เผ็ดคนละแบบเผ็ดพริกไทยเผ็ดพริกเลือกได้คนละแบบ
หอม หอมพริกไทยมากขึ้น มาแล้วครับ
ครับผม
อืม
เหมือนเดิม
สุขใดไหนจะเท่า
<laughs> การกินของอร่อย ไม่มีแล้วห้องแอร์เย็นๆไม่คิดค่าแอร์
การได้ทานของอร่อย ที่นี่ขึ้นมาชั้นสองเป็นห้องแอร์
ครับ ครับผมค่าไฟไม่คิด
อืม
ถ้าสั่งน้ำก็คิดแต่ค่าน้ำแต่ถ้าลูกค้าบอกเฮ้ยไม่จ่ายค่าน้ำก็ไม่เครียดเพราะว่าเจ้าของร้านรวยเจ้านายผมรวยครับ
อืม ก็คือผ่านมาแถวเยาวราช
ครับ
อากาศร้อน แวะมาชั้นสองของร้านเฮียเล็ก
ถูก
มีห้องแอร์บริการ
ได้เลยครับ
ไม่สั่งอาหารมานั่งพักร้อนนั่งพักเหนื่อยก็ได้
ได้เล่นเลยมานั่งเล่น เข้าห้องน้ำมาใช้บริการได้ไม่มีการกดเครื่องเลยครับเพราะผมเอาคำสอนที่พ่อผมบอก
อืม
ขอให้เข้ามาครับไม่มีปัญหาเลยครับขอใช้บริการเพราะว่าที่นี่คนต่างประเทศก็มาขอเข้าห้องน้ำประจำ
อืม
ขอให้มาครับช่วยได้หมดทุกอย่างเออขอให้มานั่งอย่างเดียว อืม
ดีครับอาหารอร่อย บริการดี
ได้
ที่สำคัญคือเจ้าของร้านต้อนรับดีเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นพี่เป็นน้อง
อืม เหมือนเดิมเอ็งชิวมิตรจิตมิตรใจทำไปไม่ต้องคาดหวังครับเดี๋ยวสิ่งดีๆมันมาเข้าตัวเราเองไม่ต้องคาดหวังครับของพวกนี้มันมาเอง
ร้านเฮียเล็กตั้งอยู่ที่ไหน
ชุมชนเลื่อนฤทธิ์
เยาวราช
ถูก
อ่า
จากเยาวราชนี่เส้นตรงมาแค่ร้อยเมตรทางกลับรถคลองถมง่ายๆครับผม
ครับ อืม
แล้วก
ก็คือก็คืออยู่ระหว่างสี่แยกราชวงศ์กับสี่แยกวัดตึก
็ ถูกต้อง
ชุมชนเลื่อนฤทธิ์อยู่ซ้ายมือเป็นอาคารสมัยรห้า
ครับ โบราณแต่สวยสะอาด
อ่าบริการ Delivery มีไหมครับ
มีครับตอนนี้มี Robinhood ไลน์แมนมี
ช่องทางไหนบ้าง มี
Grab สั่งได้เลยครับผม
Robinhood ไลน์แมน Grab สามช่องทาง
Grab ได้แต่แนะนำก็ Robinhood ก็เร็วหน่อยครับผม
อืม แล้วช่องทางถ้าลูกค้าอยากจะติดต่องานนู่นนี่นั่นโทรศัพท์ได้ที่เบอร์ไหน
เบอร์ศูนย์แปดศูนย์นะครับสี่สี่สอง หกหกเก้าสี่ครับผมขอบคุณมากครับโทรมาได้เลยบางทีอาจจะยุ่งไม่ได้รับยังไงก็โทรกลับทุกสายนะครับก็ต้องขอโทษลูกค้าด้วยขอบพระคุณมากครับ
อืม อืม จากรายการอาหารต่างๆที่ทุกท่านได้รับชมไปผมจะขอแปะลิงก์คลิปของเฮียเล็กเกาเหลาหมูสามอย่าง อี พี แรกหรือตอนที่หนึ่งไว้ที่มุมขวาบนของวิดีโอณเวลานี้ขอเชิญทุกท่านคลิกกลับไปชมเรื่องราวที่มาเรื่องเล่าสตอรี่ร้านเฮียเล็กเกาเหลาหมูสามอย่างได้ที่ลิงก์ที่มุมขวาบนนี้นะครับวันนี้อาหารที่เราได้ชิมไปต้องบอกว่าเกิดจากความรักเกิดจากความมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้ลิ้มได้ลองได้ชิมรสชาติอาหารที่ว้าวแปลกใหม่กว่าเดิมเกาเหลาหมูสามอย่างของเดิมว่าอร่อยเด็ดแล้วพอนำมาต่อยอดพัฒนาไม่ว่าจะเป็นช่อกรอบไส้คั่วพริกเกลือหรือทอดกระเทียมรวมถึงหมูตุ๋นบะเต็งโบราณสูตรฮ่องกงบะเต็งไม่มีมันเพราะใช้หมูสันนุ่มๆตุ๋นนานๆตุ๋นจนหอมพอนำมาทอดกระเทียมพริกไทยยิ่งเพิ่มรสชาติความอร่อยข้าวหมูตุ๋นหม้อดินที่ได้ทานไปก็ยืนยันอีกหนึ่งเสียงของความอร่อยในวันนี้ขอเชิญทุกท่านมาอิ่มอร่อยและมีความสุขที่ร้านเฮียเล็กเกาเหลาหมูสามอย่างสาขาเยาวราชชุมชนเลื่อนฤทธิ์มาตามมาครับ
เชิญชวนพี่ๆลูกค้าทุกๆท่านนะครับถ้าใครว่างมาก็หนึ่งร้านไม่มีวันหยุดแล้วตอนนี้ก็ขยายเวลา สิบโมงเช้า จาก สิบเอ็ดโมงเลื่อนขึ้นมาเป็น สิบโมงเช้าจนถึง สองทุ่มครึ่งเหมือนเดิม last order คุณลูกค้าก็ยังนั่งได้ถึง สามทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่มตามสบายตามอัธยาศัยเลยครับรถจอดฟรีครับไม่ต้องมีการสแตมป์อะไรเลยครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับถ้าเข้ามาในชุมชนเลื่อนฤทธิ์ขับรถเข้ามาบอกพี่รปภ ว่ามาทานได้ทุกร้านร้านผมร้านเกาเหลาเฮียเล็กหมูสามอย่างสาขาเยาวราชหรือร้านอาหารเช้าเจ้าซานหรือร้านพี่ลิงร้านน้ำอนุรักษ์พาณิชย์หรือร้านซิลรูทของคุณรันมาจอดฟรีได้เลยครับใช้บริการสบายมากสะอาดสะดวกสบายก็ขอบพระคุณลูกค้าครับเรียนเชิญนะครับผมขอบพระคุณมากครับ